สมุตตเรนะ
ยันตังสันตังปะตังอภิสเมจา สาโกอุชุจาสุหุชุจาสุวโจจัสสมุทุ ติมานิสันตุสโกจาสุภาโลจา อกิโจจาสันละหุกวุติ สันตินทาริโยจานิปโกจา คโพกุเรสุอนานุคิโต นาจะคุทังสมาจเรกินจิ
เยนะวินโยปเร
อุปวัตยุงโสขิโนวาเคมิโนโหตุ เพสัตตาภวันตุสุขิตตา เย เกจิปานภูตัทิตัสสวะทวรังอนาวาเสสะ อิคาวาเยมหันตวะ มาชิมารสกาอนุกทุรา ทิทาวาเยจาทิทา ชุเรวสันติอวิทุเร โหนตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวัน
ตุสุขิตตา
นะปะโรปะรัง เพทานาติมันเยทกาทจินังกินจิ มายาโรสนาปฏิหาสัญญา นามัญญาสาตุขมิชยา มาตายาธานิยังโปตังอายุสา ปุตตมนุรักเข เอวัมปิสัพพพุเตสุมานาสัมภาวะเยอปริมาณัง โอตัญจะสัพพโลกัสมิง สัมภาวะเยอปริมาณัง โอทังอโทตตริยัญจะ อสัมบาทังอเวรังอสัปปตัง เจทันจรังนิสินโนสยานโนวายาวตาสวิคตมิโท เอตังสติงอธิเทยาพระมเมตังวิหารังอิธมาหุ เททินจะอนุปคัมมาสิลวัต เนนะสัมปันโน กาเมสุวินยเคทา นาหิชาตุขปัสสยังปุณเรติ
เค มิ
อนิคาสุ สุรตาจัสสันโต
จาสันโตอนา
ตุราโท สุขิตาอเวรี เดวะ มานุสาจัปปชาจาเส
เสรี
ปัทรานุปัสสิปัสสัทธาภวันตุ ตัง
ปฏิสัง ปฏิสังขาโยนิโสจีวรัง
ปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายและห่มจีวร ยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายะ เพียงเพื่อบำบัดความหนาว อุณหสปฏิฆาตายะ เพื่อบำบัดความร้อน ดังสัมมกัสสวะตาตปาสิริปะสัมผัสสะ ปฏิฆาตายะ เพื่อบำบัด เกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาดัน และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะ ทำให้เกิดความละอาย ปฏิสังขายโยนิโส ปะตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยไปแล้วฉันบิณฑบาต เนวทวายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามาทายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความประมาท นามันดานายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับ นาวิภูสนายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมาสกายสัทธิติ แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายะ เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ วิหิงสุปารติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย พระมจริยานุคหายะ เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิ ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ ขเวทนาเก่าคือความหิว นวันจะเวทนังนาอุปาเดสามิ และไม่ทำทุกขเวทนา เกิดขึ้นยาตราจะเมภวิสติอานวัจตา สุวิหารโรจาติอาหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย แก่เราดังนี้ ปฏิสังขายโยนิโส สนังปฏิ